สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาเจอครูรินเช่นเคยนะคะ เราก็จะเจอกันในทุกวันพฤหัสใช่ไหมคะไหนคุณครูลองทบทวนสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนในหน่วยอะไรคะ ใช่ค่ะ เราเรียนในหน่วยสัตว์น่ารัก เด็กๆเรียนรู้เรื่องสัตว์น่ารักเนี่ยเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรไปแล้วบ้าง มีรูปร่างลักษณะใช่ไหมคะ แล้วก็มีประเภทของสัตว์ มีการป้องกันอันตราย ใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการมีเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหากัน คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆดู ให้เด็กๆไปดูนิทานกันก่อนนะคะ
รักสัตว์ มีความเมตตาต่อสัตว์ เพราะคุณครูสอนว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้ มีหัวใจ มีชีวิตเหมือนกับมนุษย์ เราไม่ควรเมตตาต่อคนเพียงอย่างเดียว แต่ควรเมตตาต่อสัตว์ด้วย น้องไข่เจียวรักสัตว์ทุกประเภท โดยเฉพาะสัตว์ที่มีขนฟูๆ เช่น หนูตะเภา กระต่าย หมาและแมว แต่เพราะที่บ้านเลี้ยงไม่ได้ น้องไข่เจียวจึงมักจะไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านของเพื่อนๆ วันนี้น้องไข่เจียวไปเล่นกับแมวที่บ้านของสายไหม วันนี้สายไหมทะเลาะกับพี่สาวเลยอารมณ์ไม่ดี ตอนเล่นกับแมวก็เลยเผลอตีแมวแรงๆ น้องไข่เจียวสงสารแมว เลยบอกสายไหมว่าให้เล่นกับมันเบาๆหน่อย น้องไข่เจียวบอกกับสายไหมอีกว่า แมวถูกตีมันเจ็บก็เลยร้อง สายไหมเองถ้าถูกตีก็คงเจ็บเหมือนกัน ไม่มีใครอยากถูกตี เพราะถูกตีแล้วเจ็บ แมวเองก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสายไหมก็ไม่ควรตีแมวเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยง หรือไม่ได้เลี้ยง ก็ควรที่จะดูแลมัน เมตตามัน ไม่ควรจะไปทำร้ายมัน น้องๆคนไหนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตาม ก็ต้องเลี้ยงดูด้วยความรักใคร่เอ็นดู และไม่รังแกมันนะคะ ตอนที่คิดจะแกล้งมัน ก็ลองคิดดูว่า ถ้าเป็นเราถูกแกล้งแบบนี้บ้าง คงรู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะไปแกล้งมัน ถ้าเผลอทำไปแล้ว หรือทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็ให้จำไว้เป็นบทเรียน อย่าทำแบบนี้อีก
เด็กๆดูนิทานจบไปแล้ว ต่อไป เด็กๆคนไหนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน เด็กๆต้องดูสัตว์เลี้ยงของตัวเองให้ดี รักและเอ็นดูเขานะคะ ส่วนบ้านไหนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยง เด็กๆลองสังเกตไปในรอบบ้านข้างๆของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะมองเห็นสัตว์อย่างเช่นมีมด มีแมลง มีผีเสื้อ นะคะ หรืออาจจะมีแมลงสาบ นะคะ แล้วการอยู่ร่วมกันกับสัตว์ ระหว่างคนกับสัตว์นะคะ เด็กๆจะต้องมีความเมตตาต่อสัตว์ ความเมตตาคืออะไร ความเมตตาก็คือ เด็กๆต้องเห็นใจช่วยเหลือ อย่างเช่น เราไปเจอสัตว์กำลังลำบาก ได้รับอันตราย เราก็ต้องช่วยเหลือนะคะ ให้อาหารหรือไม่ไปรบกวน เขาไม่ไปทำร้ายเขา ไม่ไปทำลายที่อยู่อาศัยของเขา ไม่ไปแกล้งเขา เพราะเห็นว่าเขาตัวเล็กกว่า เห็นว่าเขาไม่มีทางสู้ นะคะ อย่างเช่นเด็กๆไปเจอมดตัวนิดๆตัวเล็กๆ แล้วเด็กๆก็ไป หยิบขึ้นมา มาเล่น มาบีบ มาขยี้ อันนี้แสดงว่าเด็กๆไม่มีความเมตตานะคะ เด็กๆต้องไม่ไปทำร้ายเขา เพราะเห็นว่าเขาตัวเล็กกว่าเด็กๆเป็นอันขาด ส่วนคนที่เลี้ยงสัตว์อยู่ที่บ้าน เด็กๆก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดี นะคะ เพราะเขาก็มีจิตใจ มีความรู้สึก มีสมองเหมือนกับเรา เด็กๆก็ต้องคอยให้อาหารกับเขา และเวลาเขาป่วยหรือเจ็บป่วยนะคะ เด็กๆก็ต้องพาเขาไปหาหมอ หรือให้ยา หรือดูแลคอยเล่นคอยพูดคุยกับเขา นะคะ ไม่ไปแกล้งหรือไปทำรุนแรงกับเขานะคะ เพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกัน สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมีเมตตาต่อสัตว์ไปแล้วนะคะ วันนี้ครูลินก็มีการบ้านให้เด็กๆทำก็คือให้เด็กๆทำในหนังสือเล่มสีเขียว หนังสือธรรมชาติรอบตัวเด็ก นะคะ ในเล่มสีเขียวให้ลูกเปิดไปหน้าที่ 13 นะคะ แล้วก็ทำให้เสร็จให้เรียบร้อย ต่อไปการบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้เด็กๆเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองที่เด็กๆเลี้ยงนะคะ หรือบางคนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยง ให้ลูกเล่าเรื่องราว สัตว์ที่อยู่ในบ้านของตัวเอง แล้วให้ผู้ปกครองอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ คุณครูก็ขอฝากแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ